ผมเขียน reference ไปให้เขาว่าผมอยากให้ตัวเองดูเหมือนหุ่นยนต์ไซบอร์กผมก็ขีดเป็นเส้นคร่าวๆไปให้เขาประมาณ4เส้นแล้วไปถึงเขาก็ freehand หน้างานเลยว่าเส้นประมาณนี้ล็อกนี้ล็อกนี้ แล้วพอเสร็จปุ๊บโอเคตกลงโอเคไหมโอเคปุ๊บเขาก็ฉีดยาชาให้เลย
อ๋อนี่ฉีดยาชาก่อนเหรอ
ต้องฉีดยาชาพี่ไม่งั้นผมก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะมันเป็นการกรีดหนังออกไปครับผมเคยปรึกษาช่างเหมือนกันว่าถ้าทำที่ตัวมันจะยุบแบบบนหน้าไหมเขาบอกว่า มันอยู่ที่การรักษาอีกอะไรอีกก็เลยว่าเอองั้นยังไม่เอาดีกว่าผมเห็นตัวเองผมก็ตกใจพี่ผมไปเดินยืนดูกระจก โอ้ นี่ผมไปรถล้มโดนลวดหนามใส่ลวดหนามที่ไหนมาแบบว่าอีกนิดเดียวมันก็จะออกแล้วอ่ะพี่ถ้าไม่มียาชาอยู่ก็คงแบบโหมันคงจะเจ็บขนาดไหนแล้วเนี่ยผมไม่ลืมตาเลยผมเห็นมาตอนเดียวที่เขาดึงตรงหนังผมช่วงนี้เห็นอยู่หางตาเป็นหนังยาวๆยืดไปอ่ะนั่นแหละแค่นั้นเลยครับผมก็ไม่ดูอีกไม่ดูเลยไม่พยายามลืมขนาดที่ผมรู้สึกว่าเลือดออกแบบน้ำท่วมหน้าเลยผมยังนอนคิดเลยอ๋อเขาราดน้ำเกลือเขาล้างน้ำเกลือ ไม่ใช่เลือดหรอกเขาล้างน้ำเกลือ